สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวชนิกามือแปรนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าแพรวค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่พระเจ้าได้ให้หนูมาแบ่งปันคำพยานชีวิตของตัวเองค่ะ ค่ะบ้านเกิดของหนูนะคะ ก็อยู่ที่หมู่บ้านแม่อมลองนะคะอำเภอฮอดแล้วก็จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ค่ะครอบครัวของหนูนะคะ ก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ พ่อก็เป็นผู้ที่มีตำแหน่งหน้าที่ทางสังคมค่ะ สามารถดูแลครอบครัวได้เป็นอย่างดีค่ะ ค่ะย้ายลงมาอยู่ที่ฮอดนะคะ เพราะว่า พ่อไม่สบายนะคะ ไปตรวจที่โรงพยาบาลพบว่าพ่อเป็นไตวายระยะสุดท้ายอะค่ะ แล้วก็ ครอบครัวจึงตัดสินใจที่จะมาสร้างบ้านอยู่ที่ฮอดนะคะ เพราะว่าใกล้ต่อโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็สะดวกต่อการรักษาด้วยค่ะ ค่ะก่อนที่จะเปิดใจรับเชื่อพระเจ้านะคะ ก็ได้ลงมาอยู่กับครอบครัวอาจารย์สมบัติสักระยะหนึ่งอะค่ะ แล้วก็ได้เห็น การนมัสการ การร้องเพลง แล้วก็การอธิษฐานนะคะ แล้วก็ครอบครัวของหนูนะคะ ก็ได้มีโอกาสที่จะมานมัสการพระเจ้าที่คริสตจักรเมืองฮอดนะคะ ได้มาฟังแล้วก็ได้มาศึกษาเรื่องราวของพระเจ้าค่ะ ครอบครัวจึงตัดสินใจที่จะต้อนรับพระเยซูแล้วก็รับบัพติศมาค่ะ ก่อนที่หนูจะตัดสินใจรับบัพติศมานะคะ หนูก็ได้เข้ามา อยู่ในหอพักของคริสตจักรนะคะ แล้วก็หนูก็ได้รับการพัฒนาด้านจิตวิญญาณเป็นอย่างมากค่ะ แล้วก็หนูตัดสินใจที่จะต้อนรับพระเยซู หนูมีสันติสุขในพระเจ้ามากเลยค่ะ แล้วก็ เพราะว่าการอยู่ในพระเจ้านะคะทำให้หนูเผชิญทุกสิ่งได้โดยกำลังที่มาจากพระเจ้าค่ะ หนูจึงตัดสินใจที่จะรับบัพติศมาตอนหนูอายุ สิบสอง ปีค่ะ ค่ะ หนูก็ได้รับการพัฒนาด้าน วิชาการ วิชาชีพ แล้วก็งานรับใช้นะคะ หนูอยู่ในทีมนมัสการนะคะ แล้วก็เป็นผู้นำนมัสการค่ะ แล้วก็เป็นตัวแทนของโครงการนำเสนอผลงานการประกวดค่ะ แล้วก็มากกว่านั้นนะคะ หนูได้รับของประทานค่ะ เช่น การร้องเพลงและการเล่นดนตรีค่ะ ค่ะ แผนการรับใช้ในอนาคตของหนูนะคะ ตอนที่หนูอยู่ชั้นม ห้า ใช่ไหมคะ หนูปรารถนาที่อยากจะเรียน พระคัมภีร์ใช่ไหมคะ เพื่อการรับใช้พระเจ้านะคะ และปีนี้นะคะ หนูก็จะจบม หก แล้วค่ะ หนูตัดสินใจที่จะ เรียนต่อที่พระคริสตธรรมมกีวารีมหาวิทยาลัยพายัพนะคะ และหนูเชื่อว่าพระเจ้าจะนำหนูในงานรับใช้ในอนาคตค่ะ